มันมากกล้าจะขายราคานี้ ดราม่ากันเข้าไปอ้ารีวิวขนมเปี๊ยะฟินฟินๆแบบไม่อวย แพ็กเกจสวยจริงอันนี้ว่าไม่ได้รู้เลยว่าตั้งใจทำขนมเปี๊ยะช็อกโกแลตดูไบลาวาอ้าโคตรเยิ้มอื้อหือร้อนนะโอ้โคตรฉ่ำหืมอร่อยมาก หวานกำลังดี นูเทลล่าเด่นมาก มีเส้นคูนาฟ่าแล้วก็หอมเนย หืมพิทาชิโอกลางๆ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ว่าคูนาฟ่ากรอบ มีเค็มนิดนึงหืมแป้งนุ่มมาก รสชาติมันหวานกำลังดีไม่หวานแสบคอ กินเพลินมาก อืมอืมฉ่ำปากสุดๆ เนี่ยแหละขนมเปี๊ยะลาวาที่ถูกต้อง ไม่แพงเกินเหมาะกับเศรษฐกิจไทยตอนนี้มาก อร่อยสมราคาเอาไปเต็มสิบแบบไม่หักเลยชอบมาก ก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อแล้วกันว่าเขาจะชอบกินเจ้าไหน ใครชอบแบบไหนก็กินแบบนั้น แต่แต่กูซื้อร้านนี้แน่นอนเพราะแม่งไส้ทะลักออกมาเลยกูบอกเลยว่าอันนี้อร่อยเกินราคามากแป้งดีไส้ดี ทุกอย่างคือ perfect กูชอบมาก ขนมเปี๊ยะฟินๆไปลอง